พระที่บวชใหม่ก็ไม่ได้สนใจในทางมรรคทางผล เออสนใจอย่างเดียวว่าทำยังไงจึงจะได้โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ทำยังไงคนจะมาศรัทธา สร้างนั่นสร้างนี่ ขึ้นในวัดวาอารามเครื่องรางของขลังบ้างอะไรบ้างสร้างพญานาคไปกราบไปบ้างไปไว้กราบไปไหว้บ้างสารพัดที่จะทำเห็นไหมเหมือนกับเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา มาก็พากันไปกราบพญานาคไม่รู้ว่าพวกเราเป็นศาสนาอะไร ศาสนาไหน ใครเป็นผู้สอนพญานาคสอนเลย เจ้าพ่อเจ้าแม่สอนเลย พระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนพวกเรา นั่นคือสัตว์เดรัจฉานภูมิสัตว์เดรัจฉาน นั่นทุคติภูมินี้สุคติภูมิ คำสอนของพระเจ้าที่ผมได้บอกว่าสอนพวกเราได้เหตุได้ผลด้วยเหตุได้ผลแต่พวกเราไม่ยอมที่พวกเรามัน จิตมันตกต่ำเองไปเข้าสู่ทุคติภูมิ เออมันกราบไหว้เจ้าพ่อ นี่นี่เป็นพญานาค บอกสอนลูกหน่อยเออดูแลลูกหน่อยเออลูกอยากจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปแล้วสารพัด พญานาคสอนเลย ศาสนานี้ศาสนาพุทธ พระก็พากันสร้างพญานาคขึ้นให้โยมกราบให้โยมไหว้โอ้ย เอ็นไปแล้ว จมในนรกร่วมกันทั้งพระด้วยทั้งบาสิกาด้วยนี่แหละชาวพุทธเราจึงตกต่ำความสามัคคีจึงไม่เกิดในพระพุทธศาสนาความสามัคคีจึงไม่เกิดในอุบาสกอุบาสิกาเพราะความเห็นต่าง ไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยไม่เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มาฝึกปฏิบัติ แล้วเทิดทูนไว้เหนือก็เหนือ เอาพวกสัตว์เดรัจฉานพวกเปรตพวกผีเข้ามาสถิตในใจก็เลยทำให้ใจเศร้าหมองด่างพร้อยตกต่ำจากสุคติก็เลยลงไปสู่ ทุกขติ เห็นไหมสุคติภูมิมนุษย์สมบูรณ์หมดแล้วไม่ยอมแล้ว ยังลงไปนู่นทุคตินู่น นั่นนู่นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไอ้กาพญานาคกี่ภพกี่ชาติ ขอถือพญานาคข้าพเจ้า เอออยากจะขายบ้านขายช่องอยากจะทำกิจการ ขอให้พญานาคมาดูแลด้วยเจ้าพ่อจะได้ปล่อยไป สั่งไหมว่ากี่ภพกี่ชาติที่เธอจะต้องเป็น ลูกแง่สมุนของพญานาค ให้เขากินให้เขาใช้ กราบครั้งหนึ่งห้าร้อยชาติเธอต้องเป็นงูอยู่อย่างนั้นกราบสองครั้งก็อีกห้าร้อยชาติกราบสามครั้งก็อีกห้าร้อยชาติไล่กันไปก็พันห้าร้อยชาติกราบพญานาคกี่ครั้ง เธอก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดรับกรรมเป็นพญานาคอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไปนี่ขอให้เราเข้าใจนะกราบพวกลือไอ้กราบพวกไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นอาจารย์ก็สิ่งเช่นเดียวกันไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินี่ชาวพุทธเราตกต่ำไหมตัวเราลำบากไหม บาสวิกาก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่พระเราเนี่ย นี่แหละความเสื่อม ในธรรมในวินัยจึงเกิดเพราะพระคุณผู้ธรรม แต่พระเราจะเน้นหนักเน้นในคุณพระรัตนตรัยในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าเสื่อมคลายสิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดเกิดตลอดตลอดเหมือนที่วัดป่าพิสิทธิ์ที่กำลังเห็น เห็นไหม โอ้สว่างสวัยเรานี่เดินตามลำแสงมามานี่ข้างหนึ่งเย็นข้างหนึ่งร้อนอุ้ยเรียกว่ามหัศจรรย์ใจหนอมหัศจรรย์ใจหนอเกิดมาไม่เคยไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเห็นเราเห็นได้ยังไงดูได้ยังไงมหัศจรรย์แท้หนอแท้หนอนะ เป็นอย่างนั้น นั่นที่เราสิ้นสงสัยในพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ว่าจะนี้ว่าอย่างนี้สิ้นสงสัยในพุทธประวัติที่แสดงเหตุแสดงด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเราไม่เห็นเราก็ยังสงสัย เห็นไหมล่ะที่เราเห็นอันนี้ไม่ได้ว่าเห็นในการทำจิตภาวนานั่งหลับหัวหลับตาเห็นสดสดร้อนๆแล้วก็เห็นด้วยกัน มันจะได้ไหม ถ้าเห็นขนาดนี้ยังเสื่อมไปอยู่ก็แสดงว่าพวกเราเป็นญาติเป็นศิษย์ของพระเทวทัต ไม่เป็นญาติไม่เป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า บวชมาโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองก็ไม่มีประโยชน์ มาโกนหัว ถือเป็นแม่ชีก็ตามที่แม่ชีบางก็ตามไม่มีประโยชน์มีแต่คนรวย เพราะว่าใจของพวกเราไม่สนใจไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในใจของพวกเธอก็เลยลดต่ำลงไปเศร้าหมอง จากสุขคติก็ลงสู่ทุกขติต่อไปต่อไป น่าน่าโดนสังเวชนะข้าวพวกเรานั่นเป็นอย่างนั้นแล้วพวกนี้ไปนี่ก็เลยมาคารวะเราไม่สนใจกับสิ่งนี้ ไม่มีคำว่าที่จะแฝงเครื่องรางของขลังว่าเลิศว่าประเสริฐอย่างนั้นมีก็สักลิงสักลายว่าเลิศว่าประเสริฐ โอ้ยถ้าลิงลายนี่เลิศประเสริฐพระพุทธเจ้านี่สั่งให้พวกเราดูแล้ว แต่ว่าน่าสงสาร ถ้าเครื่องรางของขลังเลิศประเสริฐพระพุทธเจ้าทำมาให้พวกเราแล้วว่านี่เครื่องขลังเครื่องรางของขลังของเราตถาคตเลิศประเสริฐนะ นี่เอาไปแขวนคอไว้นะพวกเธอก็จะแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งไม่ตกนรก มีไหมล่ะครับหรือไม่ เข้าใจยัง เราไม่นอกจากธรรมแต่วินัย ที่พวกเราเลยเห่อกันสารพัดที่จะเป็นหลักธรรมหลักวินัยก็เลยจางหายเหมือนความรู้ นี่พวกเราที่เป็นผู้ทำพวกเราไม่เน้นหนักไม่แน่นในพระรัตนตรัยไม่แน่นในหลักคำสอนพระพุทธเจ้านั่นมันก็เลยบ้าคอแต่ก็ต่อไปไม่มีวันที่จะจบสิ้น เครื่องรางของขลัง ถ้าจะว่าก็บอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังนี่ธรรมวินัยนี่คือเครื่องรางของขลังปฏิบัติตามที่สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็จะรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นสิ่งที่ไม่เคยละก็จะละสิ่งที่ละไม่ได้ก็ละได้อย่างสมบูรณ์สมบูรณ์ นั่นขลังแน่เครื่องรางของขลังก็คือธรรมก็คือวินัยก็คือพระรัตนตรัยเรื่องประเสริฐที่สุดจนประมาณไม่ได้ ที่พวกเราจะเอาเครื่องรางของขลังจากการปลุกเสกของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เหรอ ไม่มีในหลักคำสอน สุดท้ายพวกเราก็ต้องจม จมเพราะว่าเอาตัวเองนั้นลงไปเกือบกั้วกับเดรัจฉานปีศาจ จากจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ไปยึดสิ่งที่ไร้สาระ ต่อไปต่อไปแล้วจะเป็นไรอ้าวให้การเป็นไปได้เกิดมันก็ยึดในสิ่งที่ไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้า เครื่องรางของขลังสอนได้เลยแต่คุณสอนพวกเราได้ เหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้สอนพวกเราได้เลย เราก็จะถาม นั่นอาบน้ำมนต์ด้วยดูหมอดูหมอสอนเราได้เลย ไม่แต่เราทำเอง เดินเราก็เดินเองกินเราก็กินเองทำมาหากินเราก็ทำมาหากินเอง ในเครื่องรางของขลัง นะ ไหลมาเทมาที่เงินทองจะนั่งเฉยๆนี่ข้าวก็ไหลมาใส่ปากดิไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี้สอนให้พวกเรากระทำเองอยากได้บุญก็ทำนี่พระตถาคตสอน นี่อยากได้บาปก็ทำนี่พระตถาคตก็บอกเหมือนกันนี่ทางไปนรกนี่นี่ทางไปสวรรค์นี่ทางไปพรหมโลกนี่ทางไปพระนิพพาน ปัจจุบันปฏิปทาความพอดีเกิดนั่นแหละเป็นทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ความมหัศจรรย์ก็จะเกิดสว่างสวัยอยู่ทุกเมื่อสิ้นสงสัยสิ้นสงสัยสิ้นสงสัยเป็นอย่างนี้ นี่พวกเรามันมีแต่สงสัยล่ำไปล่ำไปล่ำไปเครื่องรางของขลังรุ่นนี้ไม่พอเอารุ่นนี้เอารุ่นนี้มันน้อยเกินไปเพียงหมื่นหนึ่งเอารุ่นเป็นแสนเอารุ่นเป็นแสนไม่พอเอารุ่นเป็นล้านรุ่นเป็นล้านไม่พอเอารุ่นหลายล้าน เรื่องของเรื่องต่อไปต่อไปนี่ก็ชั่วลูกชั่วหลานชั่วลูกชั่วหลานเลย ทับถมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พญานาคแขวนคอมา นี่หลวงปู่หลวงตาเจ้าขา อดีตชาติอีฉันเป็นพญานาค อีฉันนี่เห็นพญานาคไม่ได้ อ่า เป็นอยากจะกราบจะไหว้ แล้วก็จะเอามาแขวนคอเลยนะดีที่สุดเออความเข้าใจของผม ถ้าคิดว่ามนุษย์ไม่มีความสุขก็เป็นพญานาคซะ เป็นสัตว์เดรัจฉานซะเป็นงูซะ เป็นเต่าซะเป็นหมูเป็นหมาซะเราเลยว่านี่ถ้าคิดว่ามนุษย์ ไม่มีความสุขก็แล้วแต่นั่นอธิษฐานของใครของมันเราไม่สอนกลุ่มนี้เพราะกลุ่มนี้ก็คือพวกปะทับปรมะ พระก็ตามคนหัวโลกหัวเหลืองยังกับพญานาคอยู่แสดงว่าพวกปะทับปรมะ ปั้นพญานาคไปกราบไปไหว้พวกพระเรานี่ถือว่าพวกปัทภปรมะอุบาสกเจกานี่กราบไหว้พญานาคอยู่ก็แสดงว่าพวกปัทภปรมะ ไม่สามารถที่จะสอนเขาถูกทำถูกวินัยได้ มีแต่จมครับจมมีแต่จมครับจมเรียกว่าทุกขติภูมิแห่งสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายและก็นรก เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าใครนะเราของใครของมันเราไม่ตำหนิใครนะเรายกคำยกวินัยขึ้นเพราะเราเป็นศาสตร์พุทธชิโนชิตพุทธชิโนรสอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เรียกว่าศาสตร์พุทธชิโนรสบุญของพระพุทธเจ้าเองหลวงปู่นี้ ไม่มีที่จะด่างพ้อยเรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่มีที่จะด่างพ้อยเรื่องที่ประพฤติปฏิบัติตนเป็น พระเป็นสมณะที่สมบูรณ์เต็มภูมิของเราตามที่กำลังปัญญาของเราก็แล้วแต่นะเราไม่เข้าไปก้าวไก่แต่เราเห็นอย่างนี้ ถ้าจิตใจ เป็นบุญเป็นกุศล หรือพระรัตนตรัยแล้วจะไปกราบไหว้สิ่งไร้สาระทำไม เรานี่พวกเรานี่แค่ศาสนาอื่นนะศาสนาอื่นเขาไม่ได้กราบไหว้ ที่สิ่งที่เลวทรามเหลวแหลกเหมือนกับพวกเรานะเขาดิ่งที่พระเจ้าของเขาเขาดิ่งที่พระเจ้าของเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นอย่างนั้นที่พวกเราก็ไม่ดิ่งอย่างนั้นที่นี่เรื่องการเจ้าพ่อนั้นดีเอ้าเจ้าแม่นั้นดีจอมปลวกนั้นดีต้นไม้นั้นดีเอ้าสารพัดนะเอาแป้งไปทาขอหวยขอเบอร์สารพัด อย่างนั้นก็มีคนจน มีคนรวยที่ไหนล่ะก็เห็นจนกันอยู่อย่างนี้จนถึงวันสิ้นลมก็มีเพราะสร้างบารมีมาแบบนี้ บางคนสร้างบารมีมาชั่วเจ็ดปีดีเจ็ดหนอ่ะบางทีก็ จนมาก็รวยขึ้นก็มีบางทีรวยมาก็จนลงก็มี เป็นอย่างนั้นบางทีก็จนมาก็จนจนถึงวันตายก็มี บางทีก็รวยมารวยจนถึงวันตายก็มี เป็นอย่างนั้นแล้วแต่การสร้างบารมีใช่อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ในการสร้างบารมีชาตินี้ดีมากชาติต่อไปอาจจะไม่ดีชาตินี้ไม่ดีชาติต่อไปก็อาจจะดีก็จะได้ได้นั่นดีสิ่งเดียวที่เที่ยงก็คือมหาปรินิพพานมีเที่ยงหนึ่งไม่มีสอง ดีที่สุดดีไม่มีประมาณคือประมาณไม่ได้ว่าดีขนาดไหนก็คือมหาปรินิพพานจิตอรหันต์ใจอรหันต์เลิศประเสริฐที่สุดนี่เป็นของเที่ยง พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้ไม่ได้สอนให้พวกเราเป็นบ้าเครื่องเครื่องรางของขลังบ้ากับพญาครุฑพญานาคหลวงปู่ถือว่าพวกเธอยังอยู่ในเดรัจฉานวิชายังเป็นพวกปัทภปรมะ หลวงพ่อพูดเต็มไม่เต็มหน่วยแต่หลวงปู่ไม่ได้ตำหนิใครนะที่พูดนี่กันไอ้ที่พูดไม่ได้ตำหนินะไม่ได้ตำหนิครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ไม่ได้ตำหนิหมู่คณะไม่ได้ตำหนิอุบาสิกานะเพียงพูดตามธรรม ฟังเป็นธรรมด้วยอย่าฟังเป็นอธรรม เป็นอย่างนั้น ถ้าพวกเราไม่รักษาเหตุรักษา พุทธศาสนาจะเสื่อมเสื่อมเพราะพวกเราเป็นคนทำเสื่อมนะก็พระเรากับอุบาสิกาเป็นผู้ทำเสื่อม ศาสนาเราจะเจริญก็เพราะพระเรากับอุบาสิกาเป็นผู้ทำให้เจริญ หลักธรรมหลักวินัยจะเสื่อมก็เพราะพวกเราเป็นคนทำหลักธรรมหลักวินัยจะเจริญก็เพราะพวกเราเป็นคนทำมรรคผลปณิพพานจะเกิดก็เพราะพวกเราเป็นคนทำเพราะพวกเรามีความเชื่อความเลื่อมใสนี่ทางเดินเป็นแบบนี้ นี่พวกเราไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสนี้ทางปฏิบัติของพวกปทัพปรมะ เอกาพยาคุตพยานั่นเป็นอาจารย์บ้างกาเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นอาจารย์บ้างสารพัดที่ทำได้ดีเลยขึ้นมา พญานาคสอนเลย ขึ้นร่างของขังสอนเลย แล้วพวกก็จะถาม มันก็อยู่นะ ได้มาแล้วก็กราบไหว้ขอพร พอขอไม่ได้ก็ไปบูชาเช่าซื้อกับ ไอ้พระไอ้องค์นั้นบ้างองค์นี้บ้างรุ่นนี้อาจจะดีแล้วก็เช่าบูชาไปเต็มเลย ลูกศิษย์เรานี่ ที่เรามาอยู่ที่วัดป่าห้วยเนี่ย สมัยก่อนนี่แกก็ไปหมดทุกวัด ลูกศิษย์เรานี่ วัดไหนแกไม่ได้ไปนี่โอ้แกบอกว่าไล่ให้ฟังเลยเครื่องรางของขลังขังนี่รถปิกอัพคันหนึ่งแน่น เหรียญครูบาอาจารย์บ้าง ทั้งพญาครุฑพญานาคบ้าง เออทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะกรุดบ้างทั้งลักยมบ้างทั้งนางกวักบ้างสารพัด พอได้ฟังนัดฟังธรรมที่หลวงปู่ได้ชี้แนะแนวทางเท่านั้น ผลมากองคนหนึ่งคนหนึ่ง หลวงปู่จะเอาไปไหน เราก็เลยว่าเอาวางไว้นี่แหละ แต่เหรียญพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เก็บไว้ในที่สูง ถ้าเป็น พวกลักยมนางกวักกุมารทองก็ทุบทิ้ง ถ้าเป็นพวกตะกรุดตะกิดก็เผาทิ้ง หรือฝังทิ้ง เข้ามานี่ดี เห็นไหมหลวงปู่ล่าเขียนมาประตูพุทธเจ้า เครื่องรางของขลัง วิชาอาคม ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆเพราะไม่ใช่ภูมิของพระโสดาบันเห็นไหม นี่ที่พวกเรานี่เป็นภูมิเปรตภูมิผี สอนทุกวี่ทุกวันก็ยังเปลี่ยนลัทธิไปถือ ผีไปถือพระยานาคไปถือศาสนาอื่นนี่ศาสนาอื่นนั่นศาสนาพญานาค นั่นศาสนาผีศาสนาเจ้าพ่อเจ้าแม่เห็นไหมแต่พวกเราไม่ยอมสอนทุกวันมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนี่แหละเรียกว่าพวกพระเจ้าบารมีสอนไปเถอะ คอยพระเจ้าองค์ต่อไปเขาจะอยู่อย่างนี้ถ้าพวกเราไม่ปรับนิสัยใหม่ นั่นถ้าอยากจะเจอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็ต้องปรับนิสัยในทางพุทธศาสนาที่ นั่นถ้าเธอพวกเธอปรับนิสัยในทางเจ้าพ่อเจ้าแม่ตายไปก็ไปเจอเจ้าพ่อเจ้าแม่อยู่ตลอดปรับนิสัยในทางพญานาคตายไปก็ไปเจอพญานาคอยู่ตลอดเมื่อไหร่มันจะทรงมรรคทรงผลหลุดพ้นจากทุกขติภูมิเข้าสู่สุคติภูมิบ้าง คุณให้ฟังนะไม่ได้พูดเพื่อตำหนิติเตียนผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ได้ประมาทจากช่วงพ่อแม่ครูอาจารย์รูปใดที่สร้างเครื่องรางของขลังพูดเพื่อรักษาปกป้องพระพุทธศาสนาก่อนแล้วแต่ก็ไม่เข้าไปก้าวไก่สาธุ ต่างอันต่างที่ต่างอันต่างอยู่ไม่เข้าไปก้าวไก่เพราะ